สวัสดีค่ะ
มันไปทำอะไรมา
เอ่อเราเราเรียนอังกฤษกันอยู่นะ เราอยู่กับใคร อยู่กับใคร
ใครไม่รู้ไม่ต้อง
นางแอน นี่ โคคะ
ไม่ หนังน่ากลัว
นี่น่าสดมากเลยนะ
สุดโคตร
สดเวอร์
สดไม่พอมีเครื่องสำอางด้วย
โอ้ย มันมาเรียนหรือมันมาทำเหี้ยอะไรวะ
มีทั้งกระเป๋า
โอ้ย แม่แอนสอนมาล้อเล่น
แม่สอนมาดีค่ะ อยากจะ
แล้วเราจะมาทวนนะคะ นี่เราอยู่กับน้องตาลนะคะ น้องน้องน้องพลอยนะคะ น้องกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อตรงนู้นนะคะ เราอยู่กับหม่ำเอ่อคุณมาตานะคะ แล้วก็คุณปอกแปกนะคะ
อุ้ยหญิงระวังเขาตกกล้องนะหญิง
แล้วแบบว่าวันวันวันเสาร์อยากไปไอเนี่ยเซ็นทรัลพระรามเก้าไปดูไผ่โอ้โหคิดถึงไผ่จุ๊บจุ๊บ
ไอ้นี่ยอมไม่ค่อยจะได้
ก็
ได้ช่างกล้า
ก็เรา เออ อธิบายว่าไงดีอะ หาของเล่นก่อนแป๊บนึง ต่อไปเราก็พักแล้ว
พักแล้วแหละ
อืม พักกันแหละ
พักแล้ว
หมดเวลาแล้ว พักแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบายดิโอ้ย โอ้ย บอกว่าบ๊ายบายดิ ผมไม่เล่นด้วยแหละ เดี๋ยวบ๊ายบายกล้องดิ ไปเลยบ๊ายบายจู